สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมีพ่อมาแล้ว กินเขาวครับพี่น้องครับคลิปนี้ได้อะไรกิน
ยิงคอกับหญ้าน้ำยู
<laughs> ได้หยังกินคลิปนี้
ก้อยสิ้น
ก้อยซีนปาดโต อภินันทนาการจากคุณจุ๋มนะครับ ไป
คักบ่
แน่นอนขนาดเลยบัดนะครับ
คักบ่ จะแสนหนึ่งผู้เด้องวด
เอาเพิ่นโชคมันว่า
ก้อยชิ้นอยู่กลางป่า
อืม
อ้อย
อืมอืมอืม
ว่านานี่ปิดหีบพอดีเนาะ
อืม
โอ้งวดหน้าปิดหีพอดีเลย
เออ
สิ้นเดือนคลิปนี้กินข้าวก้อย
เออ
มากบ่แล้วที่เดือนนี้
เนื้อน้ำกันนะครับพี่น้องแซ่บแซ่บนะครับ
ได้ยืดอีกล่ะยืดก็ยืดให้หา
อาหารกลาง
นี่
นะครับ
ยืด
หาเงิน
ให้อาจารย์
ยืดบ่
อยู่หรอวะ
ใต้เป็นผู้ไทยตอนละ
แม่น
ถ้ากระเดาบ่ขมเลย
เสื้อดอก
ถ้ากระเดาบ่ขมนี่นะกินเนี่ยนี่ ไม่ได้ลวกเลยนี่
อืม
มันบ่ขมนะ
อืม นอนขนาดเลยนะครับพี่น้อง
ถ้ากระเดาบ่ขม
แล้วก็หยอกกับ
อืม
ลาบซีน
ผัดหมูเป็ดอยู่หรือ
ว่ามันจะขม
เอ้า เขาแก่หน่อยว่ากินน้ำมูดิ
เอาแค่น้อยถ้ากินครัวเนื้อ
ว่ามันจะขมขึ้นลองเบิ่งกันหน้าว่า
โอ้ทากินทากินสุกทากินสุกอืมเอ้าพอใช่กินอันลาบเนื้อกับ
ถ้ากินสุกอยู่
ลาบดิบกับอันนี้ดิ
สวัสดีโลหะเจ้า
กินลาบดิบกับใคร
ไม้กินเด็บจะไม้กินเด็บ
ครับพี่น้อง
อืมอาจารย์แต่ น้องพี่
อืมกิน
ให้ต้องกินเต้ามือื
อ ม มาอยู่ป่าอยู่โคกอยู่ดงก็ได้กินก้อยเนื้ออยู่พี่น้อง นะครับ กินก้อยเนื้อ
ไป กินน้ำเลย
ฮะ
ไปกินเลย
บ่ศูนย์แล้วว่างั้นศูนย์ให้เจ้าของ <laughs> ศูนย์เจ้าของ แต่พอดีแหล่แล้วยังมากินนอนอยู่ใต้ท้องรถเราเสียอยู่พุ่น
อ๋อบ่เอิญมากินนะ
โซ่อื่นไปอ่ะไม่กินลาบเนื้อไปน้ำ
เออเออแล้วเอิญตอนแหลนะ
ร้านอื่นไม่ใช่
เออเธอ
โอ๊ย
เออ หากินพ่อกันแล้ว
ตีกัน
คือเป็นสั่น
หากินพ่อกัน
อย่าตีกัน ให้มันให้เขา
เอากินมา
จังได
แต่แนวแซ่บ
ก็ท่านตะบากระเดาบ่บ่ขม
ๆเฮ้ย
ก็นี่แหละนอนหลับอีนี่แหละเนาะ
อื ม
แค่รับว่าปะ
ผักกระเดา
ช่วยเราก็ได้
ผักกระเดา
ผักกระเดาบ่ขมมาสั่นมีพ่อว่าพี่น้อง
เพราะเดาบ่ขมก็น่ะบ่ได้ลวกมันก็
ผักกระเดา อือหือเล่น
ว่าไม่มากี่ตัวไม่มาแล้วกินเล่นแต่อยู่ทงอยู่กลางไห้มา
เออ อืม
หนึ่งผักกระเดาเล่น เป็นนอนแล้วบัดเนี่ย
ว่าอายเนาะ
อืมอืม
ตัดอ้อยกับสิเก่งๆจ้าละ
อืม
บัดที่เนี่ย
พับอายกินผักขม
อืมมันบิ่นก่อนเนาะ
<laughs>
เอาอันนี้มัน
ก้อยพี่น้องกินก้อย
จนจนเสียมา คุณอ่ะ
โอ้ยเราไปโหลดต่อ โอ้ยสีมึงจะค้ำกันเด้อ
แต่บ่ได้ใส่เลือด
บ่บ่เลือดมันบ่สด
โอ้เลือดบ่สด
แล้วบ่เอาใส่จ้า
อืมเลือดบ่สด
เพราะว่า
ขวดน้ำปลามัน
ไม่ยังมา
ผู้ใดมาเอียงมา
เออเซียวมาแม่
มาโอ้ยเนาะ
โอ้มีหอนหมาป่า
หมาป่า
หมาป่าหมาอยู่ป่า
หลายแล้วกินขนมไป
อืม
โอ้ยมีแนวฟาดด้วยเนาะ เห็นไหม
ได้จะไปท่ายอาจารย์ต้าไม่กินในเบิ้ง
อันนี้เอาไปให้ใครเนี่ย
เอา
ไก่แม่มันเกิดกินไก่ปะ
บ่ได้จวนเนี่ยบ่ได้ไว้ให้ไผ
เออ
มันเอามากินโลดมันหลายอย่างอยู่ใส่ดอกนี่
ยังจะกินไก่สิ
ออกมาให้มาฉีกใส่ปากมันจังมานะก็ได้
เอา
อืม
เอาออกมาจากอันนี้ก็ได้จู
มันหมด
กูแม่งวันตัว
แองไง
มีหยังบาดนี่
แม่สิมาให้
เอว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 
ขาญี่ปุ่น ขาจัง
เอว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 
โอ้ ยมาฉันน่ะสิกินข้าว
โอ้แม่แม่เขาไล่แล้วแม่เขาไล่แล้ว
ไปได้
ตัวนี้แหละยายเผามันกินของเขาบักอันนี้ละเนี่ย
อืมตัวนี้แหละ
พวกนี้จะกินของหมู
เออเขาน้ำขายอยู่หัน
โอ้
มันกรอบมาก
โอ้โห
ขึ้นฮอดที่รถเขา
เอาแล้ว
เอาพี่น้องกินข้าวครับ
ผมนอนเมื่อคืนนี่
อ่ะให้อาจารย์ใต้กินซะเดียวเลยย่านเรา
อืม
ย่านเรา หุนหวย บนไหน
นั่งลง
เอาตั้งไว้เดี๋ยวกินน้ำก่อน ตั้งไว้ขนาด
พนักงานตัดอ้อยนะ
อืมไปยัง
ลองลองมันขมดีบ่
ไปยังไปยังไปยังถาม
มี เด้ อ
ผักกระเดาบ่ขมกันยังมั้ย
ไปยัง
ว่ามันอีหลี
ผักกระเดาบ่ขม
ไปยังลูก
ด้วยบสมกี่หัวเลยเนาะ
พอมันอยู่
นั่นนะต้นนั่นแหงวะ
เออพอมันมันอยู่มันมันอยู่
บ่รู้แม่บ่รู้
เสียศักดิ์ศรีเลยป่ะ
หนูว่าไง
ไม่ผ่าน
มึงพลาดหรือเรา
อู้ตาย
ลูกเลยตรงไหนเนาะ
เสียศักดิ์ศรีพระกระเดาบ่ขมนี่มั้ย
คุยเนื้อให้เบิ่งนั่น
มาล้างมามาก่อน
ไม่ต้องผ่าน
คุยเนื้อคุยเนื้อ
ใส่ ใส่รหัสอะไรจะพอ
อืม
คักเด้
รหัส โอนเงิน
กินยังค่อยสิได้อันนั้น จัง นี่ล่ะพี่น้องเขาว่าทายย้ำกินข้าวเบิ่งแหน่ ทายอยู่นี่ล่ะย้ำกินข้าวคักๆกันน่ะ
สงสัย
ข้าวย้ำข้าว
อยากอืม
ที่หมุนเขาเอา
อืม
ทั้งกินทั้งวี เอาวีในแมงวันอยู่ตรงหน้าปะเนี่ยน้ำมาพ่อแม่แมงวันแม่
หัวแล้ว
บางอย่างยังไงแม่ ไก่โจดน้ำลูก
<laughs>
มันมันเป็นหัวคือว่า
แต่ว่ายายลอยบ่มากินน้ำหมูยายลอย ไปแล้วทีมตัดทีมตัดที่เขาเจ้า
ก็โดนเนี่ย เขาอย่างมาสุกแล้ว
เป็นมือนี่อีหลีมือตัดอีหลีเขาเจ้าไปตัดแล้วพี่น้องแต่ว่าทีมทีมนี่ทีม
มือสำรอง
มือสำรองทีมมือสมัครเล่นดอกเนี่ย
ที่มือหนึ่งตัวนี้
แม่นมือหนึ่งหนึ่งหยัง มือมือหนึ่งที่ เท่าดู
หนึ่งหนึ่งนับจากค่าย
นั่น <laughs> มือปู
ที่มือโป โปลกปก
<laughs> นี่ถ้าแก่น้อยขอดอกเนี่ย
เอาใช่ไหมไปใส่
มาคุมงานจะย้ายน้อยไปอันนั้น
หัว
ไปครัว ย้ายน้อยไปครัว
มาเลยเด้อ
ฮะ
ยาเนาะ
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแม่มาแม่มันตกมาหาแม่มากินข้าวกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุมนั่น ไว้กินนี้จากอยู่
มาแม่ป้อนเขานะ
ไว้กินนี้จากอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วทิมไปครัว
ไอ้ป๊อบกับมากินข้าวคือกันไอ้ป๊อบไปกินข้าว
<laughs> แผนกนี่แผนกกันพี่เป้าหรอกเนี่ย พี่เป้ากินดิบแต่ว่ายายน้อยเราไปครัว เอาพอใช้เราไปกินดิบ
พ่อเขาไม่กินข้าว
หน้าพระจันวันที่กินได้เบิดตัว
นาปานเอเลี่ยนนั่นเด็
เฮ้ยกินบ่บ่กินดิบแม่
คนเนี่ยกินทุกอย่าง
<laughs> ว่ามันที่กินเบิดตัว
บ่ ละ
จมจม
โทรศัพท์
หลับเลย
แม่แม่เสือมาแบ่งให้ลูกก่อนนะแบ่งมาตั้งนี้กันนะ
เยเบล โทรศัพท์อยู่น้ำเล้าบ่
เอาเดินต่อเดินต่อเดินต่อบัดนี้เดินต่อ
โอ้แมงวัน
แผนกไล่ก็ทั้งกินทั้งไล่พี่น้อง
อะไรนะพี่
เอาวิ
อะไรนะพี่
แผนกไล่ทั้งกินทั้งไล่กินข้าวกลางป่าบรรยากาศ
บอกว่านี่แม่
เอา
ได้เลยตอนนี้
กำลังงงอยู่หลัง
บรรยากาศได้อีหลีพี่น้องบ่ว่าตั้งแต่
บอกขอมาให้คนนะ
ยามเฮ็ดเวียกแต่ว่ายามเฮ็ดเวียกบ่หนาปานนี้ดอกล่ะวะ <laughs> แต่ว่ายามกินนะหนาหาหม้องข้าวบ่มี
น้ำเอ็ดเวียกกระมวลเอาอยู่สั่นไหมล่ะ
แต่ว่าแต่ว่ายามยามเฮ็ดเวียกกันบ่หนาปานนี้
เจ้าสุดหน้าแล้ว
<laughs>
สุดหน้า
เขานอนบัด
ก็น่าแล้วสุดแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่ทำงานอยู่ห้าคนแต่ว่าอยู่อยู่นำกันแปด
เขาเจ้าตัดสุดแล้วน่ะ สั่นนั่งจริงหัน
เก้าคนนี่ทำงานอยู่ห้าคนเนี่ย
โอ้แสดงว่าเบอร์หกไปลัดเอา
ไปไป
สี่คนหนึ่งพากันนอนเฝ้ารถ <laughs> สี่คนหนึ่งนอนเฝ้ารถ
ไปอยู่น้ำแม่นี่แม่นั่งน้ำแม่นี่แม่
อืมแซ่บบ่
โอ้ไปจ้ะนะไปไปไป
เวลา น่าจะไรน่าจะลอย
กินพ่อกินจะได้ไปตัดอ้อย กินได้ไปตัดอ้อยอีก โอ้ยตายอยากกินน้ำ
เวลาหน้าเก้คนเขาบ่ได้ว่าหยัง หน้าถึงพวกพยังพูด
ไปรัด
บ่ได้ว่าหยัง
เอาโทรศัพท์บอกก่อนน้ำมัน
รัดรถ
เอาลงไปเลย
ย่อยใส่
รัดได้นี่ก็รัดรถ ว่าอีหยังหนึ่ง
บลัดฟัง
ไปจัดน้ำสิ
กินแต่น้ำแบบพี่น้องมันแดด
อิ่มแต่น้ำเต็ม อ่ะกิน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 
แม่สายคือนั่นเบิดแบตแท้คือถือน้ำมัน งามงามเฮ็ดออกมาเฮ็ดออกมาเอ้า
เอาลงหัวกู
โอ้เราบอกว่าโอ้กินข้าวอยู่กระเดียดกันเรื่องบ่ได้กันมาโอ้ตะกอตะกอตะกอโอ้ตาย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 โอ้ แต่ว่าตอนนี้มาเบิ่งทั้งพี่ระบาดนี่
ก็ได้กินได้น้ำบานใน
มี
มึงมึงแม่เสร็จออกก่อนมีน้ำผู้ใดถือน้ำ
ขี้ดินโอ้ย
เกิดเหตุการณ์หยังขึ้น ใส่บัดนี้พฤหัสมาบ่
ถามก่อน
พฤหัสมาบ่บัดนี้
ก็เป็นจะหาแท่งแต่บัดนี้
ถามก่อน
ว้าย
มาแล้วพฤหัสบาทเนี่ย
โอ้ยเศร้าดอก
โว้ยอยู่ <laughs> กินข้าวอยู่จังได๋
กินเขาก็ไม่มีความสุข
กินข้าวอยู่กับมันล้มหัวกุดมายาม
อุ้ย
เอามาถือบัดนี้อีแม่ที่เขาไปกินบัดเนี่ย
โอ้ย
อืมเปลี่ยนกันกินซะ
เอ
เปลี่ยนกันกินมาท่าน
อ
แต่ว่าวันพฤหัสคือสิหลายแต่บัดนี้
เอาหายไป
อ๋อ
เอาคำยังไง
สุกกับดูนี่ล่ะโอ้ย
ขี้ฝุ่นเต็มหัวอยู่บัดกินเขา
เอากระเดาให้นะ อ๋อเออจะไม่ให้เพิ่นกินได้อีกแก
เอากับเพิ่นก็กินน้ำกันนี่ล่ะกินน้ำกัน
อืม คือบ่มาหมู่ใหญ่ๆแน่นอน
เพิ่นให้มาได้กินเพิ่นก็ได้กิน
เฮาได้กินเพิ่นก็ได้กิ
โอ้ยกินกับปูเอ้ย
เอ้
น
มาลูกหลาน
ยปูเอ้ยมาเอ้ย
สุกมันมัน
ล่มหัวกุดพาพระเขาพี่น้องเลย
พาพระเขา
อยากกินน้ำกับบ่ ไข่
ขนาดหมู่น้อยๆเด้บางหันหมู่บักใหญ่นึงพาคนงานบางหัน
ผักกระเดา
ลูกหลานสุกๆมัน
บางหันหมู่บักใหญ่ขี้ดินไงกุดไม่ว่าดำปึ๊ดมาเลยพาเป็นพวกตัดอ้อยบางหันเนี่ยว่าแตกหนีคนละฝั่งเนาะ บ้านนี้มาพาปลาเขามันพาเขา หัวปัญญามานมีแต่ขี้ดินหัวปัญญามานมีแต่ขี้ดิน
เพราะวันพฤหัส
ไอ้จะได้ไปกับว่าฟังเนาะครับไม่ได้มาแล้ว
ตั้งหัวไอ้ปุ๊บปั๊บก็
อืม
บ่ขมมั้ย
บ่มีแต่กี่ฝุ่น
บางหยังจะเป็นหัวปุปปามีแตัวหัวไม่ยาเผาพี่น้องเพิ่นนะ
เพราะว่า
โอ้
เต็มหัวบักจนอยู่
ย
เต็มหัวบักจนเนี่ย
จนมีว่ามันหัวล้านมั้ย
แต่อยู่ในกอเขายังมีเนาะ
มันข้าง
นี่ขอจองขอดนั่นนะคะ
โอ้
พ่อสาวแม่เด้อจังไงไปนอนเด้อ
พี่น้องเอ้ย อืม
นั่น
เบิดแบตของของมันสัตว์นั่นเบิดแบตแต่ว่า
กินข้าวเที่ยง นะครับพี่น้องกินข้าวเที่ยง เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันนะครับเอา
ไปซาดไปเนาะ
ฮะเขาไปตามไปนอนเนาะแบบนอนเว้นมาเนี่ย
สันตัวอารมณ์หัวกูนี่บ่ได้ บ่ได้สร้างเรื่องขึ้นได้เพิ่นหันขึ้น
กูให้อ่ะ
ดอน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 ได้ บ่ บ่บ่บ่เห็นง่ายๆไม่ได้สิมาพาพาเขาคนนี่คันบ่ไปกินข้าวอยู่กลางทุ่ง
เรามาทวงเมื่อเรากิน
โอ้
เอาให้เรากิน
เอาคลิปนี้ขออนุญาตพี่น้องเฮา
กินแล้วล่ะ
กินแล้วกินแล้ว
ซ้ำนี่อยากรับปิดคลิปซ้ำนี้นะครับอย่าเพิ่งเปิดเพิ่งง่ายกันนะครับพี่น้องเฮานะครับ
โอ้ตูมมายามเบิ่ง
ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับหลานสาวเลี้ยงช่วย
ไม่อยากได้ลาว่ามันแซ่บบ่
ลาบเนื้อนะครับเป็นโศกมันพี่น้องห้ามว่านกับโศกมันกันหลายคนอยู่หรอกนะครับ
ถ้าเพิ่นกินงวดหน้าถึงไหม ได้หลายก็ก็
เอาคลิปนี้ขออนุญาตพี่น้องครับปีคลิปซ้ำนี่คลิปหน้าพอกันไหม สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้คูสู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ